เร็วๆขึ้นขึ้นพานี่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 
พาพาพัน
เอาโก้ยขึ้น
ล้นล้นบัง เลิกกินเหล้าเลย
อ่ะทักทายสบายดีและสวัสดี เอฟ ซี ทุกคน มื้อนี้ก็เป็นตอนแรกของมื้อที่สองนะ ที่ชุมพรอยู่ป่า ก็จะได้ไปหายามแฮวกับทีมงานบัดนี้ก็แฮวก็เฮ็ดพุละตั้งแต่มื้อมาผู้พี่น้องเอ้ยมื้อวานนี่ ก็ตอนเช้าก็วิทยาม ว่าตอนเช้านะก็เฮาก็ หลังจากที่มาตลาดเช้าก็บ่ได้เพิ่นก็ไปเฮาลงพอเดียวไปหา เอามาไปหาไล่ไล่อยู่ดงละได้แลดตัวนึง กินข้าวยาก็จะได้พักผ่อนจักหน่อยก็ค่อยก็ ก็จะไปต่ออีกเดี๋ยวนี้ละพี่น้องเอ้ยไปต่ออีกว่ามันจะ แหวอ่ะมันจะทื่ออยู่บ่เพราะว่าเมื่อวานนี้พออัน แล่นอยู่ตัวนึงขึ้นกงไม้นะ กะเฮออายเพิ่นเฮ็ดนะนะบ่พันเพิ่นเฮ็ดไว้ วันนี้กะตอนแรกก็จะได้พยายามไปติดตามมาชมเดียวพี่น้องเอ้ย มาก็ไปน้ำคือเก้า หลังจากที่ออกมาตะบอนน้อยเดียงน้อยนึงก็มาเฮาแล้วพี่น้องเอ้ย
ก็ไอ้นี่
เชิงนี่ล่ะเฮานี่ต้องเฮานี่ เดี๋ยวหาทางเฮาก่อนพี่น้องเอ้ย มีแม่นในแหวใช่ได้ น่าจะเฮาขึ้นกงไม้แล้วนะ แล่น ตัวน้อยนึง ไม้น้อย เออ ขึ้นกงไม้น้อยทีมงานวาว ยังไม่ทันเห็นตัวแล่นนะคิดว่าน่าจะเป็นแล่นนี่นะ ฮะ เชื่อมันเฮากกเลย เชื่อมาซะ โอ้ยกงนี่แหละกงนี่แหละกงตองนี่แหละ กงตองนี่แหละไม่แหละ เดี๋ยวหาก่อนพี่น้องเลย ขึ้นกงตองกงนี่น้อยนี่ มานะชะงาบอยู่ท่านนะ ตอนนี้มีดว่าอันกงมาตองนี่มาแล้วว่าพันว่ากงน้อยนะมาชะงาบอยู่กงน้อยนะ แต่ว่าปลายชุดผู้เป็นดำๆจังพี่เลอหาไม่เห็นอยู่เดี๋ยวหาจังเจียนหาจะเจอก่อน ตอนนี้ไอ้เพิ่นขึ้นกงน้อยนี่ก็ลงมาละคิดว่าน่าจะอยู่กกตองเดี๋ยวก็จะขึ้นลงเบิ่งนะกกตองเนี่ยพอมีเคอมันต่ำนะก็กล้าขึ้นเนี่ย เดี๋ยวขึ้นลงเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย ขึ้นกี่นี้ได้น้อยเดียวนึงพี่น้องเอ้ย ขึ้นมีได้ลงมาคือเก่าค่อยนะ หูชื่อว่านักกระโต พี่เคยขึ้นไหม วันนี้ว่าพันเพิ่นขึ้นอีกนี่
ที่คนเล่นน่ะมี
สุดท้ายก็บีพอเผื่อพี่น้องเอ้ยลงมาละ
ที่ตายไปเลยเดี๋ยวฉัน
ไปไปต่อ บีพอซ้ำ จักเฮาไปเลยน่าจะแล่นน้อยนะเฮาหาไม่เห็นดิซิ มาละไอ้ฮอนแฮวละ แล้วขั้นฮักพี่น้องเอ้ย หามีทื่อแล่นแล่นมีลง
ถือกับวีลันเลยบัด
ว่ามันร้านที่ผมเห็นแล้วก็เก็บของก่อน
นั่นเลย
แล้วผมชื่อนะ ให้ลงละ ให้ลงนี่อยู่นั่นน่ะแต่
มีชื่อ
ไม่ของเรานี่อยู่นั่นไม่ได้
เมื่อวานนี่เห็นมันขึ้นนี่ตัวนึงนะเฮาโกน เฮายามแฮวกับพี่ทื่อใช่พี่น้องเอ้ยเฮาก็จะได้เดินทางไปต่ออีก ก็ยังทันได้พายุในตอนแรกนี่ มาเฮาอีกละพี่น้องเอ้ย ขึ้นก็ไม่เยอะขนาดบาดนี้ ฮะ ไม่แล่น เอาไปเบิ่งก่อนขึ้นไม่เยอะรถบาทนี่
ซิ่งแล้วคือมันนี่ ซิ่งย่อกำลังกาย
เห็นไหมพัน อ๋อถ้าพูดขึ้นมารับเยอะก็รอ ขึ้นขึ้นอุ้มพี่น้องเอ้ยกงไม้มีอุ้ม
แนวแล่น
คลองแฮวเก้าเขาอีก
อ๋อแล่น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 
ฮะ อ๋อตัวโคมันเยอะเลยกูไม่ย่างไอ้น่ะ เดี๋ยวหามันก่อน อุ้มนี่หาเห็นอยู่บ่ แล่นนะขึ้นก็ไม่เยอะนี่แต่เห็นอยู่บ่มันย่างขึ้นนะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าหามีเห็นทีมงานว่าจะขึ้นนี่ล่ะ สูงเท่าไหร่ ทีมงานว่าจะขึ้นไปหามึงนะคันขึ้นนะเห็นพี่น้องไอ้แลนนะเพราะมันอยู่มันอยู่อุ้มนะมันอยู่ก็ปลายผู้แลนกันนี่แลนล่ะ
ไหลไปเส้นทางมันไหลนะ
ขึ้นแล้วเอาเชือกขึ้นน้ำนะทีมงานว่าเอานะ ทางบ่ใจก็บ่พันขึ้นเลยพี่น้องเอ้ยโอ้บ่ใจขึ้นฮอดพุ่นละบ่พันขึ้นทางนี้
ไม้ถึงเม็ดไหม ห้าร้อยเมตร ห้าสิบเมตร
ตอนนี้เขาบ่พันก็บ่ใจขึ้นไปฮอดผู้ก็เห็นแล้วพี่น้องเอ้ย เห็นทั้งเหาะเห็นทั้งแล่นแล่นก็โตเยอะได้ประมาณสองโลเพิ่นว่านะ ก็เหาะก็มีก็เหาะก็โตละผู้โตนทั้งผู้ก็เหาะซื่อ อยู่กงย่างกงนี้นะ เบิ่งเพิ่นสิเฮ็ดวิธีเลยบัดนี้สองคนเพิ่น เสื้อเพิ่นเบี้ยวขึ้นบัดนี้ ลุ้นไปเดียวไว้ล่ะพี่น้องเอ้ยมันจะได้อยู่บ่แล่นตัวนี้ เพราะมันสูงเสียเหลือเกิน ทีมงานใจสะเหล่าในบาดนี้ พอเขาฟาดไปบาทหนึ่งล่ะเขาว่าถือนะ สะเหล่าให้มันตกบาดนี้ สูง ของลายแงนนี่โมกตกตะโหเลยพี่น้องเอ้ย
หายิงโหมนะ คือคือใช่ไหม
เฮาแงนนี่โมกตกตะโหจักจำเลอและความสูงนี่
ฮะ ทำไมทำไม นี่อ่ะ
ทีมงานที่ของกันนี่โตลงมาจะค้างคาเด้อเลยพี่น้องเอ้ย เออ เออเห็นละเห็นละมันใต้ลงมาเห็นละ เห็นละเห็นละ เฮามาพี่จริง เฮามาพี่ นะมันขึ้นนี่ละ มันขึ้นนี่ละ อยู่พระนะเจ้านะ
ตามไม่รู้บอก
มันขึ้นนี่ไร มันแล่นลงมาแล้วมันขึ้นนี่ละ
ตามไม่รู้บอกเนี่ย
เออ
ได้บ่
เจ้านั่นเนี่ยพระราเจ้านะ จุ๊บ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 เฮ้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  หน้าฮะแล่นะหน้าฮะ ยังอยู่
ผมมีเรื่องเรื่อง
มันหันหน้าขึ้นล่าลงมาลดสูนะ มันอยู่วางกลางนี่ คงไม้ดวงกลางปลายไม้มันบอนมันใจพักนี่ กราบอยู่ ตีจริงตีจริงลงมาแล้วนะเอามาค้างเจ้าค้างเจ้า ค้างเจ้าเด้อค้างเจ้าเด้อข้างนี้เด้อ ข้างนี้เด้อ พออยู่หาดอ้อยนะอ้อยขึ้นนี่นะ อ้อยขึ้นนี่นะ
โอ้ยฉันมีว่าเรียนเจ็บปุ๊บ
เห็นบ่เห็นว่าเจ้าเห็นบ่
นี่จะถึง
โอ้มันแล่นว่าอีกขนาดลมแล่นลงมา
ถึงคนมันนี่กี่อ่ะ
จุ๊บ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 เจอละมานะ เอ้ยเด้อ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 จุ๊บจุ๊บจุ๊บหมาก็อยู่ไกลคือรอ
เฮ้
จุ๊บจุ๊บจุ๊บเฮ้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  เฮ้ นี่นี่นี่ เห็นบ่เตอร์ตีนชูนะเห็นบ่เขากองมันนะ เห็นบ่ น่าเล่นนะพี่น้องเอ้ย
เห็น
เงียนขึ้นไปกับขี้เยอะคู่คู่ชะตา จุ่มนี้ลงมา แนมเด้อทิ้งเด้อ เห็นบ่เออเตอร์ตีนพันละ
นี่นี่กระกระกระพี่
เฮ้ยไปทางเลยทางเลย
ไปดิไปดิ
ผ่านนั้นทางไหนได้เจ้าใด
เออพันเรา
เฮ้
เนาะ
อ่าจุ๊บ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  จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
มากันข้างอยู่
ไปยันมีทันดิ ยันมีทันดิ
พันบ่
กี่เยอะพวกพันกูอีตาอยู่นี่กะ โว้ยคันนี้มีชุ่มนั่นจะฟาดนี่ตะลากแล้วเลย
โอ้ยชีวิตเลย
อาปากกระปงกระปงอยู่
มาแรกจะไปเก็บตีนไฟตีนมันนี่นะ
ข้างในนะแต่จริงเยอะอยู่เคเคกกได้เจ้าเด้อแม่นอยู่ไกลได้
เฮ้ยนี่นะเฮ้ยโอ้โอ้ ไม้ไปใช้เขานี่
เยอะเอ๊ะขึ้นนี่นะพันกระไปละพันผ่านนะ
เฮ้ยโอ้โอ้โอ้ โอ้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 เร็ว
ผ่านนะผ่านนะ
พัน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 
มันจะตกแล้วมันจะตกแล้วโอ้ยโอ้ยเยอะเยอะตามมาละ
พัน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  อ่ะ อ่ะ นั่นละ เฮ้ยพันพัน พัน พันพัน พันคือพันก็ได้
เผาอะไร เอ็ดคุบมีได้บ่เอ็ดคุบ
นี่มาชอบอยู่ มาชอบอยู่
เอ็ดกลับเอาไม่ได้บ่
เฮ้ยโอ้โอ้พี่พี่
โอ้ยผ่านั้นล่ะจักเลย
โอ้ยน้องพัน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  เชื่อนั่นน่ะเชื่อคนน่ะบ่บ่ยิงบ่ไปเลยไปไปไปพันไปแล้วนะ
เร็วๆขึ้นขึ้นผ่านี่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 
พาพาพันเฮ้ย
เอาโก้ยขึ้นไปละ
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยตัวแล้วขึ้นเลย
ขึ้นนี่ละ
ขึ้นเลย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 
กระปูนั่นกระปูนั่น
โอ้ยผมเอาเลย
กระปูนั่น
ไม่เอาเครื่องบน
กระปูนั่น
พัน มานี่ เครื่องบน
<laughs> มัน มันเจ็บแล้วมันถือขาหน้ามันเบิ่งนะ
ไปดกด้วยไปดกเชี่ยวจันนะใจนะ
<laughs> จักลายทั้งหมดอยู่หลุมกะ
ใจ
<laughs> หันล่ะว่างนั่นล่ะเออเออ
ครับโอ้ย
เฮ็ดตะชิงเอาจับจุ๊บตะชิงฟาดมาโลด อาโก้ยมาตะชิงเชื่อ มันได้ละ โบยานตายแล้วจะมีนะ
เฮ้ยดูมัน มันดีแน่นอนมันเฮ้ย คิดมาสอนนั่นคือมา พอมาพบแล้วมันตกเลยเนาะ
ทันแล้วพี่น้องเอ้ย
พอที่บอกดูที่
ได้ละ มา
โง่
<laughs> ได้ละ อ่ะวันนี้เราก็จะได้ออกแล้วพี่น้องเอ้ยอยังกินน้ำ น้ำเมดละแต่ละคนก็ <coughs> ในแลนน้อยตัวนึงตอนแรกนี่ก็ อยู่น้ำแห้งละออกบอลนะบัดนี้เอามือกับมือทางไม้พี่น้องเอ้ยบางเธออาจจะพอแลนนี่นะ เวลาก็ค่ำพอสมควรเติบพี่น้องเลยน่าจะสี่โมงครึ่งเกือบจะห้าโมงแล้วเดี๋ยวนี้นะ ต่อมือทางใหม่ ตอนนี้ก็ได้ลงฮอตโฮยได้บัดนี้ ลงฮอตโฮยละจะได้หากินน้ำบัดนี้ โอ้
ก็เตือนจากนอกทางเอาไว้
มากินน้ำเชี่ยวๆมาก็
ขึ้นเลย
ห้อยเพื่อกระโดดนี่จ้ะ
หกแล้ว
แม่นแล้วทางรถไฟเช่นนั้นกี่จัก ทางรถรถพันน่ะจักที่เจ้า
นั่นน่ะ
เดี๋ยวหากินน้ำก่อนปะนี่
ปลาเนี่ยมันเสียอะไร
แม่นบอก
ปลาแล้วนี่นะ อันนี้ตัวนี้เจ๊แล้วทำมันเสียนั่นเอาไปต่อ
หากินน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย
ก็นั้นล่ะ
จะกินน้ำแห้งละ ทีมงานก็จะกินน้ำนะ
อยู่น้ำเนี่ยชนทีมงานเรา
น่ะ เมื่อกี้ก็ค่อยตักอย่างที่นี่นะน้ำนะเป็นเดืองๆนะ น้ำมันซอดแล้วพี่น้องเอ้ยน้ำฝนตกทีนึงนะน่าจะกินได้น้ำเนี่ย <coughs> เย็นขนาด
ฮอตว่าอยู่กินนะ ถ้าเยอะชำนี้นะ มันชนไปต่ออยู่แล้วเยอะน้ำนี่ไปดอ นี่แรกกูมาให้ตับถึงน้ำสิ
พอก็มาให้แคมโฮยพี่น้องเอ้ยดกปูนมาให้นะ
มันนั่งนี่นี่
แล้วก็มาไฟก็มีนะกงนั่นนะทีมงานชนไปเอาอยู่ นะมาให้นะมันล่นนะสลานอยู่พี่น้องเอ้ย นะมาให้มาเยอะได้มันจะโหยแล้วมาให้นะมันชุกมาแล้ว อื่นเช้าอาจจะโชดนั้นเบาใจมามาจอบนะอื่นเช้านะนกน่าจะเฮาดีนะ อยู่พุ่นก็มาไฟนะ มาไฟสลานอยู่เบาใจขึ้นไปเอาอยู่พุ่น มาป้าก็ได้เก็บเงิน <laughs> หน้านี่ เบอร์สองพัน
เจ้าเลขเบอร์เบิ่งน้ำ
ทีมงานสนใจหามึงเลขเลยบัดนี้ <laughs> มาป้า
มันคืออยู่ไกล
มาป้าได้เก็บเงินแสดงว่ามีคนมาขึ้นเอามาไฟกงนี่ แสดงว่ามี
ปีสองพันสิบเอ็ด
ผู้หญิงได้มานี่ผู้ชายผู้หญิง
ฮะ ผู้ชายนั่นแหละ
สองพันสิบเอ็ดอันนี้ก็แปดเก้าห้า
แม่ก็ที่สอนนี่จ้ะ
แปดเก้าห้า โอ้โหได้เงินสองพันมาแล้วจ้ะ
ห้าห้าเป็นเลขหัวที่งูบ่ เป็นห้าห้าอะไรหนู
อืมหนูเลขหนู เก้าห้า
เก้าสี่
เลขเบอร์
ซื้อเก้าสี่สามเก้าสี่กับ แปดเก้าห้า แปดเลยสามนี่
เงินกับเบอร์สองพัน
ตาก็ได้ละ สามเก้าสี่
สองพันกีบ
น้ำเขาเลย
แปดเก้าห้า
เงินก็ได้เก็บอยู่ป่าพอเลยซื้อเลขก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ถ้าพอเลยมักมัก มักซื้อเลขซื้อหวยกันนะ
ก็ขึ้น
คอยกับมือนี้อาจจะอาจจะซื้อได้นี่ เบอร์กับเบอร์สองพัน
ว่าขนาดหอยแกงขึ้นไม่ได้เลยก็
คนนี่แหละเขาขึ้นเอา
อันนี้ก็
เห็นกุ้งที่นี่ก็ว่าเห็นขึ้นนี่
ไฟกง แดงฉลานอยู่ไฟนะ พันขึ้นไปเอานะอายขึ้นไปเอา มาป้าชุดนี้นะคนที่ที่ขึ้นไม้เก่งนะสองคนพี่น้องเอ้ยคันไม่ได้สองคนนี่แม่นไม่ได้แล่นนะ แล่นแต่ละโตนะ
เก่งคักอะไรปะ
พอใจก็บ่พันฮะ
เก่งคักอะไร
โยเขาขึ้นเอามาไฟนี่จะขึ้นจะเห็นแหละ หน้านี่พี่น้อง อยู่เตอร์อันกกอันมาไฟนี่นะ หน้านี่ดอกจะโกมกลางจะอ้อนี่บ่ใจได้ได้ไปดอกนึงอะไรหน้านี่ หน้านี่พอดีเลยหาแกงเชลนแมลงนี่ หายก่อน
ป่ามันอยู่นี่เนาะ
เออ นี่ได้เลยนี่ นี่ดอกจะกบออกแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ ดอกจะกบกะได้ช่องดอกหนึงฮะเชื่อของตัว
เป็นลายได้ไฟเลย มันเข้าเลย
มาเสือเท่านั้นก็ได้ดอกหนึ่งนะ
นี่บ่ มันก็หมุนมาเลย
นี่บนเซอร์ดิ
อ่า ก็ได้หลายดอกนะชื่อแกงแล่น ไว้นี่ล่ะพวกมาไฟก็โหพันลงมาละ ทีมงานน้องหวาน โอ้หมูไฟหวานจะเจอเนาะ
เป็นกองนี่ที่เราเห็น นี่ใน
ไว้จะได้ดอกจะกบชื่อแกงแล่นมันอ้อน้อยนะไปเมื่อบันนี้พี่น้องเอ้ยมาหอดบอดละพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ ของที่หามาได้บ่
แล่นนี่ก็ได้ตัวเดียวนี่นะน้อยกว่าหมู่เนาะ ที่เราได้มา
ตอนนี้ว่าใจมันก็จีแล่นนะเห็นแล้วเรากินมานี่
ลามมานี่
เออใส่ลามเอาเนาะ
ตื้อขามันนี่
เปลี่ยนเมนู
ทา
เราจะลามได้พี่น้องเอ้ย ลามแล่นก็ยังไม่ทันเคยกินได้ลามแล่นได้ลองเมืองนี้ละ
ทาทาเพิ่ม
ลองเบิ่ง
ไม้ที่จะลามก็
มาเต็มมันทั้งเผาเลย
ค่อยตัดมาแล้วนะพี่น้องเอ้ย
นะมันเลยอยู่โลนะจู
เดี๋ยวค่อยก็จะได้ตำแจ่วไว้นะ
เอฟเอเด้อ โอ้พาดไม้อยู่เลย เห็นห้อยขึ้นไม้กะ
มาลายเธอเริ่มมา เขายิงกันแล้วเม็ดก็มาอะไรมาจะทิ้งไม่ถึงเลย กินเช้าถึงอะไรแล้วมัน
อยากได้แล้วเป็นขาเดียวก็มือ
ไอ้โหน นั่งเทิงไม้ไปเลยพวกชูเทิงไปอะไรนั่งเทิงไม้ค่อยๆนี่ ไปเจอช่างงานช่างงานจับอันนี้ไปเจ้าก็มือกลับมือ ไปแช่ไอ้เจ้า แช่น้อยได้ชับมือละได้ชุดนั้นปุ๊ ก็คือกแช่เบิ้งมือแช่อ่ะแช่ตัวนี้ เอามอนอีไม้ไปนี่เลยแงงเรื่องเลยนี่ นั่งอีไม้ แงงมือชูเทิงเลย
ต้มน้ำต้มในหม้อนี่
โอ้ยมาแดกนี่เนาะ อืม
เขาไปเป่าเขาอย่างนี้เขาจะ
ฮะ
ใส่ที่นี้
มาบ่เราเพิ่งแม่ มองช่างเรียกเฮ็ดยาถึงพันธุรักของลูกแม่
แจ่วตำแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย ก็มี
อย่างนี้
มีหัวชิเคอร์แล้วก็มีผักโบน้อยเดียวนึง
เป็นป่ะ
ก็มีหัวข่าเดี๋ยวเขาจะซอยเสียก่อน นี่
เทียบพักเลยนะ
ซอยแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย ต้มเลยแล้วล่ะ แดนก็เบาใจเพิ่นจีแล้วล่ะยังกะโคจ้ะ หมอเข้าค้างละ
มันขี้โตลงมาเนาะ
ปล่อยก็กินข้าวกินน้ำแล้วนะก็
เก็บมาเบิ่งเฮ็ดมี
กินอาหารการเขตเซเวสพอได้ยามมื้ออื่นมื้อนี้นะ น่ะพอใจจ้าแล้วล่ะน่ะมีไข่พี่น้องเอ้ย ตัวนี้นะ ได้แล่นมาสามตัวตัวที่สี่ยังได้เห็น ตัวที่มีไข่นะ อายเหมือนกัน
เขาชุบ
น้ำพาร้อนน้ำพาก็
เย็ดไปนะตามน้ำพา
เขาชุบต้ม
น้ำพาร้อน
ที่เราลงนั้นน้ำนั่นก็
หนึ่งต้มน้ำหอน
ไปตามน้ำพาแล้วน้ำพาร้อนเผาแดงละ
ถืออยู่พอดอก
ลงไปเลยแล้วมันเย็นได้
ใครมัน
อืมควันจำชูบยา
มันก็แล่นนี่หลาม
ต่อลง
ตับมัน
จำละก็
ตับมันละ
จำไม่ยาก
มีไข่มัน ตัวแล่น
ตอนนะ
แปลกแต่มายานะเขาเนี่ยแปลกแห้งอะไรมานะก็
บอกยังเอาลี่เตะเอาลี่แม่ละนี่ยุ่งก็ได้ลี่นะ นี่เอาแล่เอาลี่
ลายแต่บอก
ถ้ากิน ช่ำมันพอดีมันก็บังนะหมอนี่
เอาค้านให้คุณเนาะ นี่ไว้นี่
ลายเกินกันล้นล้นมันก็บังนะ
เสียของเนาะ
ผมพอบอกอย่างนี้นะ เออ
อืมยาปัญหา
ปิงหัวท่าบีเหมือนเคยพี่น้องเลย ขาดบีได้
คือผมห่อเมนู พักเขาเขาว่าว่าได้ไง เขาเนาะนี่
เขาแจ้งมาทำมันนะ
ฮะ
ทำมือแจ้งหรอ
ไม่เป็นไร
ถ้ากินน้ำน้ำน้ำร้อน
อืม
อยากอดก่อนตอนนี้เขา
มอนก็โธ่
ท่านเจ้าข้าวชุบต้มท่านอยู่ที่กินอยู่
จริงๆมันไม่เย็น
เขาจะหุบนี่นะ บ่ย่ำเย็นเท่านี่ได้เลยครับ ไข่ไข่ป้าไว้เห็นอยู่เนาะ
กินหัวมันมีเดียวเลย
มันทอดชุบนึงเจอ ทอดน้ำเจอนะก็ตั้งเชื่อมมองน้ำมัน
เรื่องใส่ภาษา
ฮะ เชือกยาก
ปิ้งแล้วล่ะ อันนี้ก็ปิ้งสำลาครึ่งหนึ่ง หัวใจพักเฮ็ดลามนะ แล้วล่ะเป็นพักนี่ ไปจะเสื้ออันพวกตับพวกเครื่องในมาแน่ เบิ่งเมนูลามแลนนี่จะเป็นเอาเลยครั้งทำอิฐได้นี่เคยเคยได้กินนี่ได้
ข้อยก็ยังบ่กินบ่เคยกินอีกเด้อ
ลามแลนก็เชื่อดอกจะโกบสามดอก ดอกจะโกบก็หาก็มีมีพี่น้องเอ้ยกำลังอ้อนะขันมาอีกประมาณทิศหน้าไหน
แรงแรงเช้าไม่มกบาง
ได้กินแล้วดอกจะโกบนะ
บางเฮานะ
เพราะว่าเครื่องปรุงพวกนี้ก็ตำแล้วมานะมีแต่ว่าใจ
บางในผมก็บางร้ายที่นี่ตรงนั้น
เจเฮ็ด เชื่อมันกระบังกระลามเลย แต่สิ่งโคอยู่ เพิ่นว่ามันพี่อยู่ เพิ่นหาเพิ่นจิกอยู่ ท่านอายขึ้นเนี่ยกำลังจะอายขึ้นเพิ่นว่ามันพี่อยู่ตามมานี่
เห็นบ่ไม้กระบังเอานี่ได้ถ้วยหนึงละ
เออ นี่นะ กินแค่แค่มาแค่แล้วก็กินเหล้าเพิ่นฮะเอามันต้มแล้วแค่นี่เด้ ต้มใส่ไข่แรกนั่น ทนที่เนาะเขาซื้อเขางานซื้อนั่น
ยังหาชีวิต
เนี่ยเอาแค่นี้ดิ
ตัวนี้จะพอละตัวนี้ปิ้งสำลาสิ อันนั้นปิ้งหัวทาบีเนี่ยยัง เต็มค่าได้พี่น้องเอ้ย
เบอร์นั่นแหละกบนะเบอร์
อืม ลามแล่นเขากะบ่ใจเพิ่น ลามแล้วล่ะพี่น้องตั้งสิล่ะถ้าแต่มันสุกบ่นี่เบิ่งปิ้งหัวทาบี สุกแล้วบ่ เอาอีกจังหน่อยบ่ เอาอีกจังหน่อยพี่น้องเอ้ย
เขาจะพอกินพอพอกินน้อยๆอย่างนี้เนาะ
ลามแล่นเขากะน้ำยัดปับอยู่พี่น้องเอ้ยผู้
มีบ่หนำมันนี่มันเฮมันน่ะ แม่งอยู่เนาะ
หมดแล้วบ่
มันก็ ยังไง
โอ้โห
พอเลยตื้ม
อืม ลาบแล่น โอ้ได้กินครั้งทำอิฐนี่ได้ปิ้งโหทาบีเดี๋ยวชิมก่อนพี่น้องเลย
เดี๋ยว
ลาบแล่นเป็นอะไรเลย
นี่กูได้
อืมมาพี่น้องเด้อ มันก็แรงเดียวนี่ มาชุดนี้ได้แต่เมนูแล่นได้ยังไม่ทันเมนูมีเมนูอื่นเป็นอยู่
ร่างกายมาหาแร่เนาะ
เพราะว่าฤดูกาลนี้มันเป็นฤดูกาลแล่นนะนะ
มาแรกกินยิ่งแรกจนนั้นเราก็ ไม่เจอเลยทุก
อายเป็นเราเพิ่งจะกินแล่นนะ
โอ้พงถามเราไปแล่นเนาะเฮาเอา
ก็เลยพามา
ทั้งรับทั้งก้อยโลด
มาพัดได้กินจับเจอได้กินคู่มือเลยพี่น้องเอ้ย
ทั้งลาบทั้งก้อยทั้งลาม
คนพวกเขาใหม่มาดิ
ครบชุดเลย
เพื่อข่าว
พวกเขา
มาแล้วผ่าน
อันนี้เยอะฉัน ก็ได้แข็งแรง
ไข่มันแตก
อืม
ของผู้เงินท่าน เฮ้ยเฮ้ยอะไรนี่
ผ่านเพื่อผ่านมัน
ได้แน่นอนอันนี้เอาได้บ่อันนี้ไปป้าเลย
เออ
อืม
โอ้ยแง่งเนาะ
ตายละ ตาแน่ แล้วแล้วนะนะ แล้วก็เฮ็ดช่องทิศละ
นี่บินเข้ามานะ
เห็นไหมล่ะ
เห็นนั่นแหละ เออมันคือเก่าเนาะ โตมันเหมือน
โอ้โหมันครบมือมืออื่น
อ่ะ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  อ่ะ นี่นี่นี่ เอาพี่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  พี่พี่ โอ้มัน ตอนนี้กาคอยกากินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยยังเหลือแต่เบาพันไปนะทีมงานกาอิ่มละ วันนี้คอยกา สิได้อันปิดคลิปลงเพลงชมนี้แล้วพี่น้องเอ้ยกาจะได้หาอยู่หานอนหาพักผ่อนนะหาน้ำในก่อนพี่น้องเอ้ย กาขอขอบคุณขอบเจอนำพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามนะครับชมและให้กำลังใจบ่าวปันตลอด และที่สำคัญ เอฟ ซี ที่ไม่ได้กดข้ามโฆษณาบ่าวปันกาขอขอบคุณขอบเจอนำหลายๆ อ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าพอได้ไหมพี่น้องเอ้ย